สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับหวานหวานสาวสวยประจำเบสท์โฮมของเฮาอีกคือเก่านะคะมื้อนี้หวานหวานกับสิมาแนะนำเตาแก๊สรุ่น EVE ของเฮาค่ะเตาแก๊สรุ่น EVE ของเฮามีสองรุ่นค่ะคือรุ่นเปลวไฟและก็อินฟราเรดค่ะตัวนี้จะเป็นหัวอินฟราเรดค่ะข้อดีของมันทนความร้อนค่ะและก็ประหยัดแก๊สถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดมาตัวนี้สิเป็นหัวเปลวไฟค่ะสิให้กำลังไฟสูงค่ะและถัดมาตัวนี้จะเป็นรุ่น Smart One ค่ะใส่ถ่านก้อนใหญ่ควบคู่กับถังแก๊สค่ะวิธีการติดตั้งของมันคือติดตั้งแบบฝังค่ะฐานเตาแก๊สตัวนี้เป็นกระจกนิรภัยค่ะทนความร้อนบ่แตกง่ายค่ะและถัดมาตัวนี้สิเป็นเตาแก๊สแรงดันสูงค่ะเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าค่ะ และถัดมาตัวนี้จะเป็นหัวเทอร์โบค่ะให้กำลังไฟสูงข้อเสียของมันคือบ่สามารถถอดหัวออกมาล้างได้ค่ะฐานเตาแก๊สทุกรุ่นสิเป็นฐานสเตนเลสค่ะ จะรับประกันวาล์วถึงสองปีค่ะ วาล์วที่ใส่ก็จะบ่เกินสามสิบสี่มิลลิวาล์วค่ะ มื้อนี้หวานหวานก็จะมาแนะนำลูกค้าเพียงแค่นี้ก่อนค่ะคันลูกค้าสนใจตัวใดสามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ที่เบสท์โฮมของเฮาได้ค่ะ หวานหวานสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะเอาไว้โอกาสหน้าจะมาเจาะลึกให้มากขึ้นว่า เตาแก๊สแต่ละรุ่นแต่ละหัววิธีการติดตั้งวิธีการใส่ของมันเป็นจังใดค่ะสวัสดีค่ะ